ต่อไป
ค่ะท่านผอสุรศักดิ์คะเมื่อวานนี่เป็นยังไงน้ำยังไม่ถึงขนาดนี้เลย
ครับ ครับวันนี้น้ำขึ้นแรงมากนะครับ เมื่อวานนี้น้ำประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ซึ่งวันนั้นท่านประธานมาเยี่ยมเราอยู่จากจุดนั้นนะครับ
จากจุดนี้นะคะ
ครับผมจุดนั้นประมาณใกล้ๆกับต้นไม้
จากจุดนี้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้น้ำก็ขึ้นมาอีกนะครับประมาณสักห้าสิบเซนได้นะครับ
ขึ้นมาอีก
ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานและก็คณะ
ท่านประธานพัชราชูพันธ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
ครับผม ครับ บ้าน
บ้านเขาใหญ่นะคะ
ขอใหญ่ครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะก็ได้รับจากการที่แชร์ภาพการลงพื้นที่ของท่านผู้อำนวยการพัชราชูพันธ์ที่โรงเรียนบ้านดอนนาห้วยชันนะคะ
นั่นนะครับ
ท่านผอสุรศักดิ์คุณจิตภาสตาวโหนะคะ ก็ได้รวมทานน้ำใจนำเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ
ค่ะค่ะ
นำมามอบบริจาคให้แก่โรงเรียนบ้านห้วยนา
ดอนนา
ด้านหน้า
บ้านดอนนาห้วยชันนะคะ
ห้วยชัน
ครับ
นั่นก็คือทานน้ำใจในช่วงที่เจอวิกฤตอุทกภัยค่ะ
ค่ะ
ครับผมการโรงเรียนบ้านครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณจิราภาสัตว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โหนะคะที่ได้บริจาคสิ่งของมาช่วยนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนนาห้วยชันและก็ขอขอบคุณท่านผอ.จิติมาสุนทรรสนะคะ
ค่ะ ซึ่งกำลังบันทึกคลิปวิดีโอครั้งนี้ค่ะ
อ่า ขณะนี้กำลังบันทึกคลิปวิดีโออยู่ก็ได้มาร่วมบริจาคช่วยโรงเรียนบ้านดอนนาขอขอบคุณท่านผอ.เอ่อรุ่งทิวานะคะได้มาช่วยเหลือในการบริจาคช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนนาห้วยชันเหมือนกันนะคะ
ค่ะได้ ค่ะ ค่ะ
ต่อจากนี้เราจะไปที่
ที่ไหนต่อคะ
โรงเรียน
ท่าน
ไปที่โรงเรียน
ผู้ในการพัชรา
มะกอกส้มโฮง
บ้านมะกอกแล้วก็ไปโรงเรียนบ้านขอใหญ่แล้วก็ส้มโฮงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นพื้นที่ริมชีหมดเลยค่ะ
ครับ ครับก็ขอขอบคุณคณะท่านประธานเป็นอย่างสูงยิ่งนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ